มีข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยบรรดาผู้ทำธุรกิจโดยเฉพาะ SME อาจจะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าปัจจัยต่างประเทศ ปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยก็กดดันถาโถมอยู่พอสมควร ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเขาก็เลยจัดงานสัมมนา SME of the Future อนาคต SME ไทยไปต่ออย่างไรดีนะครับ ก็รวบรวมผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจ SME มาร่วมกันถ่ายทอดเทคนิคในการคว้าโอกาสรับเทรนด์ Healthy Safety แล้วก็ Save the Earth นะครับ เทรนด์นี้กำลังมาแรงครับ ก็ประกอบไปด้วยอาหารปลอดภัย มาตรฐานการผลิตอาหารรักโลก ให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตที่ยั่งยืน อาหารเพื่อสุขภาพ ตอบโจทย์กำลังซื้อที่สำคัญ อย่าง Gen Z แล้วก็ผู้สูงวัยนะครับ การเจาะกลุ่มเป้าหมายที่มีความชัดเจน พัฒนาสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการแบบนี้เป็นต้น คุณโชติกาชุ่มมีครับผู้จัดการกลุ่มธุรกิจสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมการผลิตของ SCB EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็แนะนำว่าผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพการแข่งขันด้วยการนำเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุน แล้วก็ลดความเสี่ยงจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานในอนาคต ขณะเดียวกันกระบวนการการผลิตที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องปรับตัวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ปัจจุบันนะครับเทรนด์ Healthy Food เนี่ยหรือว่าอาหารสุขภาพเนี่ยเป็นทางเลือกใหม่ ก็จะเจาะกลุ่มคนสูงอายุ แล้วก็กลุ่ม Gen Z ที่มีกำลังซื้อสูง ดังนั้นผู้ประกอบการต้องพัฒนาสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการด้วย ด้านคุณมิตรดนัยสถาวรมณีนะครับเป็น co-founder ของแบรนด์ Plante นะครับแนะนำผู้ประกอบการที่คิดเริ่มต้นธุรกิจในมุมมองส่วนตัวเนี่ยควรจะเลือกสินค้าที่ใช่ เป็นสิ่งแรกที่ต้องมาก่อนนะครับธุรกิจอาจจะไม่จำเป็นต้องใหญ่มากแต่ต้องจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดพอสินค้าเริ่มขายได้ค่อยเริ่มมาคิดต่อยอดว่าจะนำเทคโนโลยีอะไรมาทำให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจและขยายให้ธุรกิจใหญ่โตขึ้นตามมา ผู้ประกอบการ SME สามารถติดตามข้อมูลเคล็ดลับธุรกิจและกิจกรรมงานสัมมนาที่จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจนะครับที่จัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านช่องทางนะครับ ของเว็บไซต์ก็คือ scb.co.th เนี่ย /th/sme banking นะครับก็ลองเข้าไปดูกันเช็คกันอัปเดตกันนะครับหรือเข้าไปที่ Facebook Group ก็ได้นะครับ SCB SME นะครับก็ลองเข้าไป เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันหรือโทรสอบถามที่ SCB SME Business Call Center นะครับ 027222222 ครับ
มีหลากหลายข้อมูลเลยนะคะที่คุณผู้ชมท่านนักธุรกิจเองนะคะสามารถที่จะนำไปปรับใช้เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนหรือว่าการวางแผนการทำธุรกิจของท่านนะคะให้เหมาะสมตามสภาพเศรษฐกิจด้วยแหละค่ะ
ครับ